ผมบอกเลยว่าเปิดเข้ามาแล้วภายในของเขาใหม่มากสะอาดมากนะครับอยากได้เหมือนกันอยากได้นะใครที่ซื้อสดกับผมไปนะครับผมก็ยังมีประกันชั้นหนึ่ง ให้กับลูกค้าอยู่นะครับตรงนี้นะ เทคเปิดโลกเปลี่ยนนะครับผมบอกเลยนะ นิ่งๆเลยครับไม่มีการดึงซ้ายดึงขวาแน่นอนเครื่องเกียร์เนี่ยผมให้เต็มร้อยเลย จ๊ะเอ๋ สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับเซลอาร์ตนะครับวันนี้นะครับเซลอาร์ตมีรถครอบครัวนะครับเป็นรถ SUV นะครับ5ที่นั่งนะครับเป็นรถ Honda CR-V นะครับ 2.4 EL 4WD นะครับคันนี้เป็นปี 2012 นะครับท่านผู้ชมเริ่มต้นจากด้านหน้านะครับด้านหน้าเป็นไฟใหญ่หน้าโปรเจคเตอร์นะครับท่านผู้ชมนี่โคมไฟนะครับทำออกแบบมาด้วยโฉบเฉี่ยวมากเลยครับดูได้สวยงามเลยแล้วมาพร้อมกับกระจังหน้านะครับกระจังหน้าเป็นชั้นๆนะครับโครเมียมนะครับท่านผู้ชม4ชั้นนะครับตรงนี้ด้านล่างนะครับก็จะมีไฟตัดหมอกครับซ้ายขวา พร้อมกับฝาครอบไฟตัดหมอกเป็นโครเมียมนะท่านผู้ชมนี่ด้านข้างนะครับผมบอกเลยว่ารถคันนี้ด้านข้างเป็นล้อ standard นะเป็นล้อ ติดรถของ CR-V คันนี้มาเลยนะครับแต่เจ้าของเดิมนะครับ ได้ทำการปรับเปลี่ยนยางใหม่นะเป็นยางออกลายซิ่งนะครับผมบอกเลยเป็นยางลายซิ่งนี่ครับดอกหนาๆลึกๆเหลือๆเลยครับ เนี่ยนะครับขนาดยางนะหรือว่าขนาดแม็กนะครับจะมาด้วยขนาดยางครับ255 50 R18 นะครับล้อแม็ก standard จะเป็นขอบ 18 เลยนะครับท่านผู้ชมนี่ผมบอกเลยว่าดอกเหลือๆสภาพล้อนี่สวยงามไม่เป็นรอยเบียดด้วยนะครับแล้วนี่ครับช่วงล่างนี่ผมบอกเลยนะช่วงล่างนี่ครับไม่รั่วไม่ซึมแน่นอนเป็นช่วงล่างเป็นโช้คเดิม standard ติดรถคันนี้มาเลยนะครับท่านผู้ชมผมบอกเลยว่าคันนี้โอเคน่าใช้งานแน่นอนสวยครับคันนี้จะไม่มีคิ้วกันสาดนะครับแต่จะมีคิ้วโครเมียมให้รอบคันเลยนะครับตรงมือเปิดต่างๆนะครับก็จะเป็นโครเมียมนะครับท่านผู้ชมนะ เรามาดูโครงสร้างของรถคันนี้กันดีกว่านะครับ เม็ดอาร์คของรถคันนี้ผมบอกเลยว่า สวย รถสวยงามเลยนี่ครับท่านผู้ชมนะตรงนี้ผมบอกเลย เม็ดอาร์คสวยๆเลยเดิมทุกจุดนะครับตรงนี้ หัวน็อตต่างๆบานพับนะครับนี่อยู่ในสภาพที่ เดิมไม่มีการลอยขันเลยครับ และตรงนี้ครับแผ่นเพจ สังเกตง่ายๆครับตรงนี้ทางพวก Honda เขาจะยิงแผ่นลูกดีเวตนะครับตรงนี้ไว้นี่การอ่านแผ่นเพจของผมก็จะเป็น MRH นะครับ RM 4830D P 00442 อันนี้คือเลขตัวถังนะครับ ตรงนี้แล้วก็จะมาเป็นเลขเครื่องยนต์นะครับ อย่างที่ผมบอกเป็น K20 นะครับ K24 นะครับนี่ K24 Y11200452 ดูให้มันตรงกันในสำเนาพอนะครับท่านผู้ชมนะถ้าดูมันตรงกันก็แสดงว่ารถมันเดิมๆไม่เคยเปลี่ยนเครื่องมาแน่นอน หรือว่า ตัวถังเดิมแน่นอน นี้ เราก็จะให้ดูเม็ดอาร์คไปก่อนนะครับ ตรงนี้ ดูเม็ดอาร์คต่างๆ ดูหัวนงหัวน็อตของรถคันนี้ไปก่อนเลยนะครับผมว่ารถคันนี้มันสวยสวยสวยถือว่า รถปี 2012 อยู่ในสภาพนี้ถือว่าโอเคนะครับนี่ครับท่านผู้ชมรถคันนี้นะครับ ระบบดิส เบรกนะครับหรือว่าระบบเบรกนะครับ เป็นระบบเบรก4ล้อเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ผมบอกเลยนะ ด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายเขาก็จะออกแบบมาได้ลงตัวมากนะครับ นี่ไฟท้าย ชิ้นเดียวนะครับ ติดกับตัวถังเลยเห็นไหมครับ ออกแบบมาได้สวย ดูสปอร์ตนะครับ เขาจะไม่มีสปอยเลอร์หลังนะครับ แต่เขามีไฟเบรกดวงที่3มาให้ตรงนี้นะครับ ไฟเบรกดวงที่3นะครับท่านผู้ชม ด้านท้ายเนี่ยดูแบบสะอาด clean ๆเลย การปัดน้ำฝนหลังนะครับ โลโก้ CR-V นะครับ โลโก้ 4WD เอาว่าคันนี้เป็น 4WD นะครับท่านผู้ชมบอกเลย นี่ครับรถคันนี้นะครับ ผมบอกเลยว่า มันไม่มี park sensor มาให้นะ ไม่มี park sensor มาให้ แต่เขาจะมีกล้องมองหลังมาให้เรานะครับ ตรงนี้กล้องมองหลังมาให้ โอ้ก็โดยรวมๆนั้นก็ถือว่าโอเคเลยนะดูแล้ว ด้านท้ายตรงใต้กันชนก็จะมีไฟทับทิมมาให้ด้วยนี่เรามาดู หัวน็อต ดีกว่านะนี่เป็นไงหัวน็อตนี่เดิมๆเลยครับ ไม่มีขันเลยนะครับท่านผู้ชม ไม่มีการขันเลยตรงนี้ผมบอกเลยว่า รถคันนี้อยู่ในสภาพที่ น่าใช้งานแน่นอนนะครับ ตรงนี้ดูอีก2ประตู ดูเม็ดอาร์คอีก2ประตูนะครับ ว่ารถมันสวยจริง นี่ครับท่านผู้ชมเห็นไหม รถมันสวยจริงรถมันไม่เคยเกิดอุบัติเหตุแน่นอนนะครับ ผมบอกเลย ว่าใครที่ดูคลิปผมเนี่ยนะ สามารถตัดสินใจซื้อได้เลยนะครับ ว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อ ตัดสินใจได้เลยนี่เพราะว่าผมรายงานตรงๆนะครับท่านผู้ชมนี่ เดี๋ยวเราไปดูในห้องเครื่องกันดีกว่านะครับ ว่าในห้องเครื่องจะสวยแค่ไหน ไปรับชมดีกว่าไปครับท่านผู้ชมนี่ ผมเปิดฝาโปรงหน้ามาแล้วนะครับ ผมบอกเลยว่า รถคันนี้นะครับ นี่ดูหัวน็อตนะครับ หัวน็อตเนี่ยเพราะอะไร หัวน็อตมีขันเพราะอะไร หัวน็อตขันเพราะอะไรทำสีครับผมทำสีเคลียร์สีแน่นอน แต่เซลล์อาร์ตกล้าการันตีให้เลยครับ ว่ารถคันนี้ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อแน่นอน ทำสีเพราะอะไร เรามีประกันชั้นหนึ่งนะครับ ลูกค้ามีประกันชั้นหนึ่ง สะเก็ดหินโดนฝาโปรง เข้าศูนย์ฮอนด้านะครับทำสีถอดฝาโปรงหน้ามาทำสีครับตรงนี้ผมบอกเลยนะ แต่คานนี้ครับพวกคานต่างๆ ดูได้เลยครับว่ามันเป็นคานเดิมนะครับ คานเดิมๆตรงนี้ เอาง่ายๆว่าท่านผู้ชมนะครับ สภาพแบบนี้มันหาไม่ได้แล้วรถปี 2012 รถมัน 10 ปีแล้วเราเน้นที่เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีกว่านะครับไอ้ตรงพวก body ต่างๆเนี่ยมันสามารถแก้ไขได้นะนี่บอกเลยนะมาด้วยแรงม้านะครับ170 แรงม้านะครับท่านผู้ชมผมบอกเลยว่าเครื่อง 2004 นะครับหรือว่า K24 นะครับมาด้วยแรงม้า170 แรงม้าโคตรแรงแน่นอนแรงแน่นอนนะครับสำหรับรถครอบครัว 5 ที่นั่ง กับคันนี้170 แรงม้าแรงแน่นอนนะครับท่านผู้ชมมาเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปนั่งภายในห้องโดยสารดีกว่าเข้าไปแล้วจะรู้สึกอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมกันป่ะ ครับท่านผู้ชมนี่ผมเปิดประตูเข้ามาแล้วนะครับ ภายในห้องโดยสารของ Honda CR-V คันนี้ครับเป็นภายในโทนดำนะครับหรือเรียกว่า Black Scorn นะครับท่านผู้ชมผมบอกเลยว่าเปิดเข้ามาแล้วภายในของเขาใหม่มากสะอาดมากนะครับอยากได้เหมือนกันอยากได้นะเปิดเข้ามาแล้วออปชั่นของเขานี่มาเต็มเลยครับเพราะว่าเขาเป็นตัวท็อปแล้วคันนี้ 2.4 EL นะครับตัวนี้ขับ 4 นะครับ Full Time นะครับ นี่ดูง่ายๆครับแค่กุญแจนะครับเป็นรีโมทนะครับเป็น คีย์รีโมทนะครับท่านผู้ชมเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสนะครับก็สตาร์ทรถได้แล้วนะครับนี่ผมบอกเลยนี่เห็นไหมเราเข้ามานั่งภายในรถนะครับเราก็จะมองเห็นเลยครับด้านหน้าของเราเนี่ยเห็นอะไรบ้างมีพวงมาลัย3ก้านนะครับ พวงมาลัย3ก้าน multifunction cruise control paddle shift มาครบเลยนะครับท่านผู้ชมรถคันนี้เป็นตัวท็อปมาครบเลยนี่ผมบอกเลยหน้าปงหน้าปัดนะครับหน้าปัด เป็นหลอดไฟ LED นะครับผมบอกเลยนะครับรถคันนี้นะครับเป็นรถปี 2012 นะครับใช้งานมาแค่ 188,913 กิโลเมตรเท่านั้นผมบอกเลยว่ารถคันนี้ เข้าศูนย์นะครับมีประวัติศูนย์แน่นอนนะครับจาก Honda เลยท่านผู้ชมผมบอกเลยนะสิ่งอำนวยความสะดวกหรือว่า ออปชั่นต่างๆนะครับมาครบคันเลยครับผมบอกเลยนะช่องเสียบ power outlet นะครับตรงนี้มาครบนะ power outlet นะครับ แอร์นะครับเป็น Air Auto นะครับ Air Auto เลยนี่ Air Auto นะครับ โอ้แยกอุณหภูมินะครับซ้ายขวาได้ด้วย นะครับท่านผู้ชมนะ หน้าจอนะครับหน้าจอเป็นหน้าจอทัชสกรีน 7 นิ้วนะครับรองรับ FM AM นะครับ CD DVD นะครับแล้วก็ Navigator ด้วยนะครับแต่ท่านผู้ชมไม่ต้องตกใจนะครับทำไมมันขึ้นให้ใส่รหัสหรือว่าใส่โค้ดนะครับก่อนที่เราจะส่งมอบรถให้ลูกค้านะครับเราต้องเอารถคันนี้ไปเข้าศูนย์บริการเพื่อใส่โค้ดให้นะครับท่านผู้ชมไม่ต้องกลัวนะครับผมบอกเลยว่าจุดเด่นๆของรถคันนี้เลยครับไม่ต้องพูดถึงนะครับเขาออกแบบมาได้ลงตัวสวยงามแล้วก็น่าใช้แน่นอนนะ Warranty Book Service ให้นะครับไม่แท้แน่นอนตรงนี้ แต่รถคันนี้มันก็เอาง่ายที่เรามีมาให้พออะไร เพื่อให้รู้ว่ารถคันนี้มันเข้าศูนย์แล้วมันมีประวัติที่ศูนย์บริการนะครับแต่เนี้ยผมบอกเลยว่ามันหมด warranty จากศูนย์ไปแล้ว แต่เราก็เอาตัวเนี้ย มายืนยันกับท่านผู้ชมแล้วว่าลูกค้านะครับที่จะมาซื้อรถกับเรานะครับ ว่ารถคันนี้มันมีประวัติศูนย์อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งครับ ข้อดีของรถคันนี้คืออะไรนะ ใครที่ซื้อสดกับผมไปนะครับ ผมก็ยังมีประกันชั้นหนึ่ง ให้กับลูกค้าอยู่นะครับตรงนี้นะ เรายังไม่ได้ยกเลิกนะครับท่านผู้ชม เรายังไม่ได้ยกเลิก เพียงแต่ว่าการซื้อสดนะครับ เรามีประกันชั้นหนึ่งให้ แต่ถ้าเกิดการจัดไฟแนนซ์ลูกค้าต้องซื้อไฟแนนซ์ใหม่ เอ้ย ลูกค้าต้องซื้อประกันชั้นหนึ่งใหม่เท่านั้นนะครับท่านผู้ชมตรงนี้ ภาษีนะครับ ภาษีขาด 66 เลยนะครับท่านผู้ชม 66 เลย ตรงนี้ นี่เรามาดูนี่ช่องเก็บ นี่ครับเป็นไง ในช่องเก็บของนะครับ หรือว่าตรงพนักเท้าแขนนะครับ ก็จะมีช่องเสียบ power outlet ด้วยนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ช่องเสียบ USB นะครับนี่เป็นไงล่ะครบนั่นเลยครบเลยท่านผู้ชม ตรงนี้ก็มีนี่ช่องวางแก้วมาให้อีก 3 ช่อง โอ้โห เอาง่ายว่ารถคันนี้เขาออกแบบมาได้ลงตัวมากเลยครับท่านผู้ชม ผ้าหลังคานี่ท่านผู้ชมเห็นไหมไม่เป็นขุยเลยครับ สวยๆเลยนี่ม่านบังแดดนี่กิ๊บกิ๊บเลยสวยๆเลยนะครับนี่เป็นไงล่ะใหม่เลยใหม่เลยนะครับท่านผู้ชม มาเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมมาไปนั่ง ห้องโดยสารแถวที่2นะครับว่าเข้าไปแล้วความรู้สึกจะเป็นอย่างไร ก่อนที่เราจะไปทดลองขับรถ ไปครับท่านผู้ชมผมเข้ามานั่งภายในห้องโดยสารแถวที่2แล้วนะครับ ผมบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ ที่ท่านผู้ชมกำลังหารถครอบครัวพร้อมใช้งานนะครับ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ ตรงนี้ผมบอกเลยว่าตรงนี้มันจะมี2ตู้แอร์นะครับ มีตู้แอร์คอนโซลหน้า แล้วก็ตู้แอร์2ตรงคอนโซลกลางนะครับ ตรงนี้ผมบอกเลยว่า ส่งความเย็นกระจายความเย็นถึงแถวที่2แน่นอนนะครับท่านผู้ชมนี่ เข้ามาแล้วผมบอกเลยนี่สิ่งอำนวยความสะดวกก็มีนะพนักเท้าแขนพร้อมช่องวางแก้ว ช่องใส่เอกสารนะครับ ตรงนี้ช่องวางแก้วตรงแผงประตู มือลิงนะครับ ตรงนี้ระบบไฟนะครับติดทุกดวงนะครับท่านผู้ชม ผมบอกเลยว่าคันนี้ Honda CR-V 2.4 EL 4WD ปี 2012 นะครับ เป็นตัวเลือกให้ท่านผู้ชม อีกคันหนึ่งนะครับ ก่อนที่เราจะไปฟังราคา หรือว่าก่อนที่จะจบรายการจบคลิปนี้ เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมนะครับไปทดลองขับรถดีกว่า ว่าช่วงล่างเครื่องเกียร์เขาจะเป็นอย่างไรไปเดี๋ยวไปทดลองขับรถกันเลยไปครับท่านผู้ชม ก่อนที่เราจะพาท่านผู้ชมไปทดลองขับรถนะครับ ท่านผู้ชมอย่าลืมคาดเข็มขัดนะครับคาดเข็มขัด belt นะครับตรงนี้ คาด belt ก่อน ไปดูกันเลยครับว่าเครื่องเกียร์ช่วงล่างรถคันนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้ก็จะมาจ้ำคอสะพานให้ดูเหมือนเดิม นะครับ ลองช่วงล่างไปเลย เทคเปิดโลกเปลี่ยนนะครับผมบอกเลยนะ เป็นไงล่ะครับท่านผู้ชม เห็นผมโดดคอสะพานไหมครับ นิ่งและนิ่งมากเลยครับผมบอกเลยว่านิ่งมากเลย มาด้วยอัตราความเร็วเมื่อกี้ประมาณสัก100เกือบ120ได้นะครับเมื่อกี้นี้ บอกเลยว่าโดดคอสะพานมาเมื่อกี้นี้ นิ่งๆเลยครับไม่มีการดึงซ้ายดึงขวาแน่นอนเครื่องเกียร์เนี่ยผมให้เต็มร้อยเลย ดีเลยครับช่วงลงช่วงล่างดีหมดสมบูรณ์ทุกจุดนะครับสมบูรณ์ทุกจุดเลยนะ ย้ำเลยครับนะย้ำเลยใครที่สนใจ Honda CR-V 2.4 EL ปี 2012 คันนี้นะครับรีบติดต่อเซลล์อาร์ตเลยนะครับเพราะว่าปีนี้รุ่นนี้ที่โชว์รูมมีอยู่คันเดียวนะครับรถทุกคันที่เรา เลือกมาคัดมานะเหมือนก็เป็น rare item ง่ายว่ามีหนึ่งเดียวในโชว์รูมประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ไปก่อนที่จะจบคลิปนี้เดี๋ยวเราไปฟังราคากันดีกว่าว่าวันนี้ผมจะเอารถคันนี้มาขายให้ท่านผู้ชม เท่าไหร่ เราไปรับฟังราคากันไปครับท่านผู้ชมเป็นไงล่ะ ผมพาท่านผู้ชมนะครับไปทดลองขับรถ Honda CR-V 2.4 EL นะครับ 4WD ปี 2012 คันนี้มาแล้วนะครับเป็นไง ความรู้สึกเดียวกับผมแน่นอน เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีสมบูรณ์แบบติอย่างเดียวยางครับยางเปลี่ยนเป็นยางซิ่งมาอาจเวลาวิ่งบนท้องถนนแล้วอาจจะมีเสียงดังนิดหน่อยนะครับแต่ดังนี้ไม่ได้ดังช่วงล่างครับดังยางนะครับผมบอกเลยนะ เรามาฟังราคากันดีกว่าครับท่านผู้ชมผมบอกเลยว่า Honda CR-V 2.4 EL นะครับ 4WD ปี 2012 คันนี้ผมบอกเลยว่าผมขายถูกกว่าที่อื่นแน่นอนผมขายแค่ 568,000 บาทเท่านั้นนะครับผมบอกเลย 568,000 บาทนะ ใครที่สนใจ Honda CR-V 2.4 EL ปี 2012 คันนี้นะครับรีบติดต่อเซลล์อาร์ตเลยครับช่องทางการติดต่อของเซลล์อาร์ต อยู่ด้านล่างนะครับนะหรือกดเบอร์โทรเซลล์อาร์ตนะครับ 0804866598 นะครับ ก่อนที่จะจบคลิปนี้นะครับผมฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เซลล์อาร์ตด้วยคอยติดตามเซลล์อาร์ตว่า คลิปหน้าเซลล์อาร์ตจะเอารถรุ่นไหนมานำเสนอทำเป็น guideline ให้ท่านผู้ชมรับชมกันวันนี้เซลล์อาร์ตต้องขอตัวลาไปก่อนครับ